โค้ชเฮงเบรกชนาธิป คัมแบ็คไทยลีก สโมสรใหม่ญี่ปุ่นควรไป โค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล อดีตประธานเทคนิคทีมชาติไทย เบรกชนาธิป สรงกระสินธ์ เพลเมกเกอร์ตัวเก่งทีมชาติไทย ควรสู้ต่อในเจลีก หาทีมใหม่ ยังไม่ควรมาไทยลีกตอนนี้ แม้จะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตาม แข้งจอมทัพกัปตันทีมชาติไทย กำลังตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนัก หลังได้รับโอกาสจากโทรุโอนิกิบนเวทีญี่ปุ่นจากเก้าเกม ลงสนามไปเพียง หกสิบแปด นาทีเท่านั้น โดยมี สาม ทีมยักษ์ใหญ่ แห่งศึกไทยลีก เดินหน้าดึงชนาธิปออกจากถิ่นคาวาซากิฟรอนตาเล่ เพื่อโอกาสในการลงสนาม อย่างไรก็ตาม ในมุมมองของโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล บุคคลที่มีความคุ้นเคยกับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเป็นอย่างดี อยากให้ชนาธิปสู้ต่อในเจลีก หากอยู่สโมสรเดิมแล้วไม่ค่อยได้ลงเล่น อาจต้องมองหาสโมสรใหม่ในญี่ปุ่น เพื่อโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้นในขณะเดียวกัน มองว่าหากชนาธิปตัดสินใจเลือกที่จะกลับมาเล่นไทยลีก ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ล้มเหลวแต่อย่างใด เพราะผลงานที่ผ่านมาในการเล่นเจลีก พิสูจน์ให้ได้เห็นถึงความสำเร็จแล้ว ทรูรอหารือ ยังไม่ตัดสินใจว่าจะประมูลคว้าลิขสิทธิ์ยิงสดไทยลีก ทรูยังไม่ตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมประมูลคว้าลิขสิทธิ์ยิงสดไทยลีกหรือไม่ เผยต้องพูดคุยหารือกันอีกครั้ง เพราะต้องประเมินความคุ้มค่าที่จะเกิดขึ้นด้วย ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการประมูลลิขสิทธิ์ยิงสดการแข่งขันในศึกไทยลีก ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป ล่าสุดได้รับการเปิดเผยจากเพจปีบางปะกง ว่าหนึ่งในสื่อใหญ่ของไทย อย่างทรูยังคงรอดูท่าที และจะมีการหารือกันอีกครั้ง เกี่ยวกับการประมูลครั้งนี้ โดยจากรายงานทางนายองค์อาจประภาคมน หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านมีเดีย บมจ.ทูคอร์ปอเรชั่น ได้ออกมาเผยถึงเรื่องความเป็นไปได้ในการประมูลคว้าลิขสิทธิ์ยิงสดไทยลีกว่า ทรูวิชั่นได้รับหนังสือเชิญเข้าร่วมประมูลจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ตอนนี้ทางผู้บริหารของเรายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมการประมูลครั้งนี้แต่อย่างใด แน่นอนว่าเราต้องขอพูดคุยหารือกันก่อน เพราะเป็นเรื่องทางธุรกิจที่ต้องประเมินความคุ้มค่าที่จะเกิดขึ้น ตอนนี้ต้องยอมรับว่ามูลค่าของลีกไทยไม่ได้สูงเหมือนเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งถ้าทรูจะเข้าไปจริง เรื่องของตัวเลขค่าลิขสิทธิ์ก็คงจ่ายให้ไม่ได้เท่าเดิมอีกแล้ว